ฐานอากาศ Air Force ใช่ไหมฐานอากาศไทย โมโหไม่พอใจ ที่อาจจะมีการตัดงบนะครับตัดงบที่เขาอยากซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า สองลำ สองลำเลยนะ เกือบ แปดพัน ล้านบาท สิ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือว่า ซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า มาสองลำสองลำเองนะ มันจะช่วยป้องกันประเทศชาติยังไง สองลำ แปดพันล้าน คือถ้าเราถูกถล่มจริงเนี่ยมีใครเข้ามาถล่มประเทศชาติเราเนี่ยนะ เครื่องบินเพียงสองลำเนี่ย มันช่วยป้องกันประเทศไทยได้นะ หรือผมไม่มีความรู้ดีพอ แต่เรามาดูอย่างกับยูเครนนะยูเครนนะ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ย เขาไม่มีเครื่องบินสักลำที่บินไปถล่มใครเลย แต่เขาโดนถล่มหนักนะแต่เขาใช้อะไร เขาใช้โดรน เขาใช้โดรน โดรนลำละล้านหนึ่งนะ โดรนลำละล้าน งั้นลองวาดภาพดูนะครับ ถ้าเกิดกองทัพอากาศเนี่ยอยากป้องกันประเทศชาติจริงเนี่ย เอางบ เจ็ดพัน ล้านเนี่ย ซื้อโดรนมัน เจ็ดพัน ตัวเลยไม่ดีกว่าเลย สองลำ กับโดรน เจ็ดพัน ตัว แล้วโดรน เจ็ดพัน ตัวเนี่ยอย่างที่เราเห็นจากยูเครนแล้วเนี่ยนะ ก็ทำลายหรือทำร้ายศัตรูได้เนี่ยดีกว่าเครื่องบินอีก ไม่ต้องมีการอันตรายให้กับ นักบิน นะไม่มีใครต้องตาย จากการที่บินสิ่งนี้ออกไปแล้วก็ไปรบกับใคร ทำไมถ้า อะไรนะกองทัพอากาศไม่มองเห็นคุณค่าของโดรนเหรอ หรือ ผมเข้าใจอะไรไม่ถูกเนี่ย หรือโดรนมันถูกเกินไปลำละล้านเอง มีร้านอยู่ร้านนึงครับเจ้าของคือคุณแฟรงค์นะฟู้ดแลนด์นะ คุณแฟรงค์นี่น่ารักมาก เขาอุตส่าห์ตั้งร้านอาหารเขาข้างในฟู้ดแลนด์นะไม่รู้ใครเคยกินป่ะนะ ชื่อว่า ถูกและดี กองทัพอากาศครับ โดรนถูกและดี ใช่ไหมครับ ไม่ถูกและดีกว่าซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า สองลำละ เจ็ดพัน ล้าน แปดพัน ล้าน โดรนลำละล้านบาท ผมไม่ค่อยเข้าใจนะใครลองอธิบายผมฟังได้ไหมว่า ทำไมกองทัพอากาศเราไม่ ไม่มองสิ่งนี้ หรือว่าอยากซื้อเครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า มาสองลำเพื่อมาแบ่งกันบินเล่น สนุกดีเย้ ผมก็ซื้อรถ Porsche อะนะซื้อรถ Ferrari ทอมเอ้ย จะไปซื้อ Suzuki Swift ทำไม นะเรามีโอกาสซื้อ Porsche กับ Ferrari เลย ก็โอเคก็ใครอธิบายผมฟังหน่อยได้ไหมจาก กองทัพอากาศนะ ยูเครนเขาชัดเจนแล้วว่าโดรนดีกว่า
เฉียงขวา
อีกอย่างที่ผมไม่ชัดเจนนะนี่ไม่มีอะไรนะแล้วก็อย่าโจมตีผมนะขอร้องผมเพียงไม่เข้าใจนะเนี่ย
ร้อยเมตรใช้ช่องทางขวา
เห็นใน Facebook หลายๆคนเมื่อวานนะครับ ลงรูป ไปงานไฮโซ งานไฮโซ คาเทีย คาเทีย แบรนด์เนมจากฝรั่งเศสใช่ไหมคาเทีย รู้ป่ะครับงานไฮโซคาเทียเนี่ยจัดที่ไหน ไม่น่าเชื่อ จัดที่ที่ ผู้ว่าของสถานที่นี้หรือเจ้าของของสถานที่นี้เคยออกมาบอกว่า ไม่ให้จัดงาน นะคุณชัชชาติ อยากจัดงาน หนัง ให้ประชาชนเข้าไปดูหนัง เพื่อจะเป็นความสบายใจกับประชาชนกทมไม่ให้จัด เดี๋ยวจะมีโควิดติด หัวลำโพงไม่ใช่เป็นสถานที่อย่างงู้นอย่างนี้ แต่เป็นไงครับเมื่อวานหัวลำโพง ได้ถูกใช้เป็นการจัดงานแฟชั่นโชว์ คาเทีย แล้วก็มีไฮโซหลายคน ได้ไปก็ชัดเจนอย่างนะนี่ผมเข้าใจอย่างหนึ่งนะเพราะผมนี่ไม่ไฮโซเลยนะผมไม่ได้ถูกเชิญ ไม่ใช่ผมอิจฉาริษยาผมไม่ได้ถูกเชิญผมมาต่อว่าเพื่อนผมที่ไปกันนะ นี่แล้วคนที่ผมต่อว่าก็คือคนตัดสินใจ ที่ให้บริษัทเอกชนไปเช่าหัวลำโพง ไปเช่าหัวลำโพงนะ เพื่อเป็นการโปรโมทแบรนด์ของตัวเอง โดยที่ไม่นานกว่านี้ บอกท่านผู้ว่ากทมชัชชาติ ว่าถ้าคุณจะจัดเพื่อให้ประชาชนกทม ออกมามีความสุขในการที่ได้ไปดูสถานที่หัวลำโพงที่เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะ ไปเข้าไปจอยดูหนังกลางแปลงกัน จัดไม่ได้ไม่ให้จัด ชัชชาติไม่ให้จัด แต่คาเทียอยากจัดเหรอมาเลย มาเลย อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจครับว่า ตกลงไอ้ที่บอกว่าสองมาตรฐานเนี่ยหรือการเมืองหรืออะไรเงี้ย มันชัดเจนไหม เพราะว่าถ้าท่านผู้ว่ากทมอยากจัดการในหัวลำโพงเพื่อประชาชนกทมไม่ได้ แต่ถ้าบริษัทคาเทียอยากจัดเอาไฮโซประเทศไทยไป แล้ว by the way นะคิดกันไม่ออกแค่นี้ เพิ่งมีเรื่อง นะ แล้วเข้าไปจัดงานอย่างเงี้ย มันจะไม่คนไทยที่เขา ไม่รวยพอที่จะซื้อคาเทียหรือไปงานไฮโซอย่างเงี้ยเขาไม่รู้สึกเลยว่า เอาทรัพย์สินของแผ่นดิน ทรัพย์สินของประชาชนทุกคน ยอมให้บริษัทเอกชนมาเช่า ไม่รู้สิผมว่ามันเพี้ยนไปหน่อยนะ
Music.